เอาละครับมาเล่นกันครับเพื่อนๆ เหมือนมีตัวนะข้างหน้า ในในซอก ตายยังวะ โอ้โอ้โอ้ มันมีตัวอยู่ เต็มเลย บนหัวเราเนี่ย ยังไม่เห็นตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ จะมีใครมาบุกหาเราไหมเนี่ยตอนนี้ ไปไหนมากไม่ได้ครับ เอาหาตัวโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ อะไรวะ โดน sniper ส่องตลอด เดี๋ยวเอายาก่อน ดีนะถ้าพายาตรงนี้มี เอ้ยกระสุนนี่หว่า โอเคเราฆ่าได้อยู่ดีได้ยินเสียง เอาไงดีวะ คนนี้มันจะมาป่ะเนี่ย ตึงอยู่นะแถวนี้ ตั้งหลักก่อน เอ เอจะไปแล้ว ได้คืนแล้วใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงหอ อุ้ย อะไรครับเนี่ย หาตัวไม่เจอเลยครับเพื่อนๆ ข้างหน้าแล้วกัน น่าจะอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าพึบเลย ไม่ตาย กูหมอบได้เว้ย เพื่อนโดนละ ต้องล้วงต้องล้วงซี ไหนวะ อุ้ยพลาดได้ไงวะ พลาดได้ไงวะ โคตรเซ็งเลย ซีไปแล้วเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้ เอาไงดีวะอันนี้ทำอะไรวะเนี่ย ต้องมาเกิดตรงนี้แล้วก็ลงมาซี อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห แม่งถอยหลัง จบเลย เจอถอยหลัง มาสองตัวด้วย ไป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  ไปเอาไปเอาไปเอาบี โอ้รถถัง เอาไงดีวะ ยัดมุมแล้วลูกสวย ไปไหนแล้ววะ ถังแม่งถอยไปแล้วแม่งกลัวพัง นี่ไง ปืนบอมเหรอ เอาบอมคืนไป จะบอมโอ้ยบนบนโอ้โหไม่ทัน อะไรหลบไม่ทัน ตรงเนี้ยโคตรตึงผมบอกเลย เอ้ยเพื่อนมึงโดนแล้วเรียบร้อย ไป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  บีมโดนแล้วเนี่ย โอ้ยตรงนี้ต่อทางแคบ เอาไงดีวะไปได้อยู่มั้ง ได้อยู่เจ็บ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  เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่ตาย แอบเนียนเลยนะมึง โอ้ยไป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 ถอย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  แต่ตรงนี้ให้ไว รถถังแม่งมา โคตรตึง เอาไงดีวะ โอ้ย โอ้ยยังตึง โดนแต่ไม่ตาย ไปไปยิงไปยิงมัน โดนหัวแต่ไม่ตายโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ยังตึงอะครับเพื่อนๆ กระสุนหมดด้วย เอา เอาไงดีวะ เฮ้ยกระสุนหมด นี่ไง เจอลูกเคาะไป ไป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  วางบนตึก ระวังด้วยเพื่อน มีหมาอีก ไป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 เจ็บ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  ยิงไปยิงไป ไป โหตึง โดนแต่ไม่ตาย โอ้ อะไรวะเนี่ย ระเบิดอย่างตึง โอ้โห ระเบิดอย่างตึง เพื่อนดอง ผมอาจจะตายแน่แต่ขอเก็บคิวก่อนสักตัวนึงก็ยังดี โอ้ย เก็บคิวสักตัวก็ยังดีแม่งเป็นหมออีก แม่งถึงเป็นหมอคู่ เอาเลยเออชิบหายรถถังมาอย่างงี้ไม่รอด แม่งรถถังมาดักมุม ผมว่าไปยึดจุดดีเออสวย เดี๋ยวเราต้านเอไว้ก่อน มาเกิดอะไรในโบสถ์วะเนี่ย ในโบสถ์โคตรตึงอ่ะ ยิงยัดได้ก่อน เฮ้ยโอ้โหเกือบละ ยังมีตัวเหรอ ได้ปะ แต่ไม่ตาย โอ้โหรถถัง อุ้ย กูไปแล้ว กูหลบแล้ว อุ้ย เกิน โอ้โห แม่งยิงโคตรสุ่มอ่ะ สวยเพื่อน ไปขึ้นจากตรงนี้ ไปด้านหลัง ให้ไวเลย รถถังมันเกิน เอาติดติดใครวะ ทะลุป่ะเนี่ย โอ้หมดสุน ลากโดนด้วย มันต้องเล่นสุ่มๆเงี้ยแหละเพื่อนเอ้ย โดนแต่ไม่ตาย ลากโดนแต่ไม่ตายแต่เพื่อนคิวแอฟซิสไป ตึงตรงนี้โคตรตึง สวย ไม่มีบอม เฮ้ยพลาดหูย เกือบ โอ้ไฟมา ได้อยู่มั้ง มอบมอบ ที่ผายสุดหมด ผายสุดหมด เหี้ยสุดหมดหือ ขออภัยในคำหยาบนะครับ มันโคตรเยอะ มันน่าปาระเบิดมากตรงเนี้ย ยังตึงอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เอไปแล้วโว้ย มาเกิดตรงนี้ โอ้ยยังมันอ่ะเพื่อนๆ บอกเลยโคตรมัน ที่ผ่านแล้วกระสุนหมด เอ้ย โอ้ยยิงติดอะไรวะ ถอยไปติดอะไรก็ไม่รู้ เซ็งว่ะ ขยับตัวไม่ได้ครับติดอะไรก็ไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเอา A คืนครับเพื่อนๆนะ หลัง โอเค ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ หนีไปไหนแล้ววะ มันหาย ข้างบนเปล่า ชั้นสองไม่เห็น ไม่มี ชั้นล่าง เช็คไม่มี ไป อย่างตึงเฮ้ยเราจะแพ้แล้วเพื่อนๆมีตัวปืนควันมา ไม่โดน มันเหมือนที่อยู่ไกลๆอ่ะ เพื่อนเอาได้ ได้อยู่ มันจะอยู่ในบ้านนะ เข้าไปล้วงในบ้านก่อน มีไหม ในบ้านไม่เห็น โอ้โหโดนตรงนี้ แม่งเอ้ยโดนฝานฟาดหัว โอ้โหอย่างตึง น่าจะแพ้นะเพื่อนๆนะ แล้วนี่ขับรถไปไหนวะเนี่ย เราต้องเอาจุด B คืน ให้ได้อะ เปิดประเด็นไปก่อน ไม่โดนอ๋อมันตายแล้วไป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  เอาวะ ระเบิดลงระเบิดลง ระเบิดไล่อุ้ยรถถัง โอ้โหรถถัง จะมีใครถล่มรถถังมั้งวะเนี่ย อันนี้ก็ยังขับรถอยู่เหมือนเดิม <laughs> เราได้ตีแล้วเอ้าดีจะโดนยึดลืมเกิด ไปเกิดตรงนี้จบเลย โอเค ระเบิดมันลงอ่ะ แม่งโคตรน่าโคตรน่ากลัว ไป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  จะโดนสอยกระบาลนะวะเนี่ย ไม่ตาย จบเลยโอ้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  โดนเคาะ ทันนะวะ ไม่เจอ ไปไปไป มันไม่ตาย ไหนวะ อุ้ยแทงไม่ได้ผมจะแทงมันซะหน่อยจบแล้ว ยังมัน โคตรตึงนะครับเพื่อนๆ